สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาเล่าเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับก็เข้าสู่เกมนัดที่ ยี่สิบ เป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับและก็มีเกมบิ๊กแมตช์เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ต่อเนื่องอีกแบงคอกครับที่สะดุดมานะครับหลังจากที่ต้องเล่นต่อเนื่องหลายถ้วยเลยก็จะเป็นหนึ่งเกมสำคัญที่เจอกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผลการแข่งขันจะเป็นยังไงกับการไปเยือนในครั้งนี้เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังพร้อมกับคู่อื่นที่ลงเตะกันทั้งหมดเมื่อวาน สาม คู่นะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ใน Facebook ใน TikTok แล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับไปเริ่มที่เกมคู่นี้กันก่อนครับ
ไปดูคู่แรกนะครับเมืองทองเจอกับ พี ที ประจวบคนดู สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง คนโดยตัวจริงทั้งสองทีมเนี่ยเมืองทองมา สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับการกลับมาของกวินธรรมสัจจานันท์ก็ทำให้แผงแบ็กโฟเนี่ยดูจะอุ่นใจขึ้นการขาดหายไปของวีระเทพก็มีธนวัฒน์เข้ามาทดแทนส่วนแดนบนนะครับสามประสานเนี่ยดูจะลงตัวแล้วหลังจากมีสเตฟานเชโปวิชมาค้ำในพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษถึงแม้ว่าจะยังขาดความเฉียบคมอยู่ก็ตามแต่มันทำให้ปรเมศได้ถอยลงมาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งเป็นตำแหน่งที่เมืองทองเนี่ยขาดหายไปนานนะครับตัวสร้างสรรค์เกมที่เลี้ยงกินตัวได้ยิงประตูได้แล้วก็จ่ายบอลได้ซึ่งฟรองก์เนี่ยมีทุกอย่างเหลือเพียงแค่การรักษาฟอร์มของตัวเองให้สม่ำเสมอนะครับส่วนซ้ายเป็นวิลเลียมป๊อปแล้วก็ขวาเจริญศักดิ์วงกรขณะที่ พี ที ประจวบของโค้ชเตี้ยสะสมพวกประเสริฐนะครับมาหลังสี่เหมือนกัน สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ยังใช้ผู้เล่นไทยเป็นหลักนะครับโดยเอาตัวต่างชาติเนี่ยไปเก็บไว้เป็นทีเด็ดในเกมรุกโดยออกสตาร์ทที่วูกุนยองแล้วก็สเมลโรซ่าก่อนและมีไพ่เด็ดสำรองคือแดเลซึ่งได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยนะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอยู่อันดับสิบขณะที่ประจวบเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายของตารางแต่แต้มเนี่ยขยับขึ้นมาเยอะนะครับในยุคของทางโค้ชเตี้ยชนะไปเกมหนึ่งแล้วก็หนักไปทางเสมอยังไม่ได้แพ้ใครในเกมกลางสัปดาห์เนี่ยก็ตกรอบบอลถ้วยจากการที่พ่ายคารังในการดวลจุดโทษให้กับลำพูนครึ่งแรกนะครับกิเลนพยองนำเร็วเพียงแค่สิบเอ็ดนาทีแรกเจริญศักดิ์เนี่ยพยายามจะเลี้ยงตัดเข้าในแต่ปรากฏว่าบอลมันปลิ้นนะครับกลายเป็นเข้าทางของพิชาอุทราวิ่งมาแปรปั่นไซด์โค้งเลือกมุมบนมั่นใจมากนะครับวางเท้าโคตรดีและเป็นมุมเดียวที่จะเข้าประตูด้วยฉัตรชัยบุตรพรหมหมดสิทธิ์ในการเซฟและก็ไปสร้างคอนเทนต์ขึ้นไปนั่งพักบนอัฒจันทร์กับแฟนบอลก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายเพราะว่าการเล่นในบ้านหลังจากนี้ของเมืองทองยังเหลืออีกหลายเกมถ้าเจอทีมในกลุ่มที่คิดว่าต้องเก็บสามคะแนนได้แล้วไม่สามารถที่จะเอาชนะเนี่ยแรงกดดันจะถาโถมไปที่บอร์ดบริหารอย่างแน่นอน แต่ด้วยความที่เกมมันคู่คี่สูสีเนี่ยประจวบก็ใช้เวลาไม่นานนะครับตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง นาที ยี่สิบสอง จากจังหวะลูกเตะมุมที่เสียกันง่ายมากครับสเมลโรซ่าเนี่ยแทบจะกระโดดลอยขึ้นมาเดี่ยวๆเลยไม่มีตัวประกบนะครับ ซึ่งการจัดการเกมรับของเมืองทองเนี่ยก็น่าสงสัยเหมือนกันว่ามิลอสโยซิกเข้ามาช่วยได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าการเสียประตูหลายๆลูกของเมืองทองเนี่ยเสียค่อนข้างจะง่ายจากการ organize เกมรับหรือว่าการสื่อสารที่ไม่ดีแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็ยังพึ่งพาความสามารถของวิลเลนป๊อปได้นะครับหลายจังหวะที่เขาครองบอลเนี่ยค่อนข้างเหนียวแล้วก็ยังหาโอกาสเข้าไปยิงด้วยตัวเองได้ด้วยอย่างลูก สองหนึ่ง เนี่ยก็เป็นจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะเลยเพราะบอลมันลอดขาแนวรับของทางประจวบชาชัยเห็นอีกทีเนี่ยก็ใช้สายตาเซฟอะครับไม่ทันจริงๆบอลมันเสียบมุมและจังหวะแบบนี้เมืองทองส่งสัญญาณบ่อยมากนะครับเขาจะเลือกโจมตีเวลาที่แบ็คของทางประจวบเนี่ยเติมขึ้นสูงพอลงไม่ทันเนี่ยภาระไปตกที่คู่เซนเตอร์ซึ่งการรับมือตัวตัวยังไงก็ช้ากว่าวิลเลนป๊อปอยู่ดีทุกจังหวะในเกมป้องกันเนี่ยก็ต้องลุ้นตลอดส่วนท้ายเกมก็มีจังหวะที่นพพลพลคำตอนแรกเนี่ยโดนใบแดงจากคุณมงคลชัยเพชรศรีนะครับเพิ่งถูกส่งลงมาไม่เท่าไหร่เองแต่ไปทำฟาวล์การนรินทร์ถาวรศักดิ์นะครับจากภาพช้าเนี่ยผมดูมันก็ไม่ได้หนักถึงขนาดจะเป็นใบแดงและ วี เอ อาร์ ก็ส่งสัญญาณแย้งมาจริงๆคุณมงคลชัยก็ไปเช็คด้วยตัวเองก็เลยเปลี่ยนคำตัดสินนะครับยกเลิกใบแดงของนพพลพลคำไปเกมมันก็เลยยังไม่จบนะครับไม่งั้นถ้าเหลือสิบคนเนี่ยเมืองทองก็ยิ้มหวานเลยส่วนอีกจังหวะของวิลเลนป๊อปนะครับที่โดนเหลืองแรกไปเนี่ยไม่มีปัญหานั้นฟาวจริงแต่ว่าเหลืองสองเนี่ยมันไม่น่าฟาวครับไม่ได้หมายถึงผู้ตัดสินไม่น่าให้นะครับหมายถึงตัวของวิลเลนป๊อปเนี่ยไม่น่าไปฟาวครับเพราะจังหวะบอลเนี่ยมันไม่มีอะไรก็คือคุณเลี้ยงยาวไปเองแล้วพยายามจะตามไปเล่นต่อแต่ปรากฏว่าไอ้ท่อนแขนด้านบนน่ะเหมือนจงใจชนไปหน่อยลูกนี้ก็ให้ใบเหลืองได้แล้วบังเอิญว่ามันติดเหลืองมาก่อนก็ต้องเป็นเหลืองแดง คือป๊อปเนี่ยน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับเล่นดีแบกทีมได้แต่ชอบไปฟาวอะไรแบบเนี้ยที่มันโฉงฉางแล้วก็เสียประโยชน์ในเกมต่อไปโดนใบเหลืองบ่อยติดโทษแบนบ่อยยังดีนะครับที่สองเหลืองเป็นใบแดงเนี่ยไม่ได้โดนโทษแบนในเกมต่อไปแค่สะสมใบเหลืองไว้แต่มันก็ทำให้ช่วงเวลาที่เหลือของเกมเนี่ยเกือบแย่เหมือนกันเพราะว่าประจวบเนี่ยมีลูกหนึ่งครับที่ควรจะได้จากการขึ้นไปหม่งของแดนเลแต่กวินธรรมสัจจานันท์เซฟออกไปได้แบบเหลือเชื่อไม่อย่างนั้นคู่นี้เนี่ยจบด้วยการแบ่งแต้มแน่ก็สรุปว่าสามคะแนนจากการชนะ สองหนึ่ง ของเมืองทองก็ทำให้กิเลนผยองเนี่ยเป็นทีมแรกที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐในการคุมทีมประจวบที่มารับงานในช่วงเลกสองเอาจริงๆคู่นี้สูสีมากนะครับจังหวะสุดท้ายเนี่ยโอกาสเป็นตายเท่ากันเลยทั้งการครองบอลจ่ายบอลแต่ประจวบเนี่ยตีเสมอไม่ได้เท่านั้นเองทั้งที่เอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของเมืองทองได้มากกว่าที่จำนวน สามสิบห้าต่อสิบเก้า ครั้งโดยได้ยิงมากกว่าด้วยนะครับ สิบสามต่อเก้า ครั้งและก็เข้ากรอบมากกว่าเมืองทองคือ หกต่อสาม ครั้งแต่ดูเหมือนไม่มีโชคสักเท่าไหร่และแนวรุกต่างชาติทั้งโรซ่าหรือว่าแดเลก็ควรทำได้ดีกว่านี้จากรูปเกมที่ไม่ได้เป็นรองครับ คู่ต่อมาไปดูบุรีรัมย์เจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับนี่คือการขับเคี่ยวลุ้นแชมป์และตัดแต้มกันในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์คนดู สองหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยห้า คนนะครับเสียตัวจริงของทั้งสองทีมไปเริ่มต้นที่เจ้าบ้านก่อนอาร์เธอร์ปาปาสวาง สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมาเต็มพิกัดเลยหลังจากที่ตกรอบ เอฟ เอ คัพจากความประมาทในการจัดตัวเพื่อจะพักเอาความสดมาเล่นในเกมนัดนี้นะครับส่วนทางฝั่งของ บี ยู สี่ สาม สาม นะครับลูกทีมของโค้ชแบนก็ยังใช้นักเตะแกนหลักชุดเดิมๆและยังพักทางมามูดเอ็ดไว้เป็นทีเด็ดเพราะดูเหมือนสภาพร่างกายเนี่ยน่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์จากการกำศึกหนักนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย บี ยู ก็กรอบมาราธอนจากการเล่นเกมเยือนติดๆกันหลังจากจบกับบุรีรัมย์ก็ต้องเยือนเชียงรายต่อและก็เยือนฟุตบอลถ้วยต่อด้วยนะครับซึ่งสถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยบุรีรัมย์มี สี่สิบสอง แต้มนะครับขณะที่ บี ยู มี สามสิบเก้า แต้มก็คือห่างกันทั้งหมดเนี่ยแค่สามแต้มแบงคอกเนี่ยแข่งน้อยกว่าอีกหนึ่งนัดโดยมีเกมตกค้างกับทางลำพูนฉะนั้นเกมนี้ครับจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ บี ยู หลังจากที่แผ่วมาหลายนัดตั้งแต่ช่วงปลายเลกแรกหลังจากที่แข่งขันติดๆกันหลายรายการและพวกเขาไม่มีประสบการณ์กับการแข่งขันครบทั้งสี่ถ้วยมาก่อนขณะที่บุรีรัมย์หลังจากที่ไปโฟกัสกับ เอ เอฟ ซี Champions League แล้วตกรอบแบบน่าผิดหวังพวกเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเสริมตัวนักเตะใหม่ๆเข้ามาเพื่อหวังจะคว้าแชมป์ลีกให้ได้และนัดนี้เนี่ยอย่างน้อยคือต้องไม่แพ้ไว้ก่อนและถ้าเกิดสามารถเก็บสามคะแนนได้เนี่ยรอยต่อมันก็จะมากกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็น บี ยู ที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงนะครับโดยเฉพาะจังหวะลูกได้ประตูเนี่ยบุรีรัมย์ก็แทบไม่ได้ผิดพลาดในการประกบตัวเลยนะครับมีคนแย่งมงกับทางวิลเลนโมต้าแต่ว่าบอลสุดท้ายที่มันเข้าหัวของโมต้าเนี่ยมันมีไปฉลับทางเจฟเฟอร์สันทาบินัสแล้วก็เปลี่ยนทางเข้ามุมหมดสิทธิ์จริงๆของศิวรักษ์เทศสูงเนินจังหวะขึ้นของโมต้าเนี่ยแข็งกว่าทางโกรันคาสิทธิ์แล้วการเปิดบอลลูกเอาสวิงของทางรุ่งรัฐเนี่ยแม่นนะครับบอลตกหัวของทางโมต้าด้วยเมื่อความสูงสูสีตำแหน่งของโมต้าดีกว่าก็ต้องวัดกันที่ความแข็งแกร่งซึ่งเขาทำได้นะครับ หนึ่งศูนย์ ตรงนี้เกมเข้าทาง บี ยู เลยนะครับพวกเขาก็จะสามารถเล่นในสถานการณ์ที่ครอบครองบอลได้และก็มีสลับกับการโต้กลับ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่โค้ชแบนเนี่ยซ้อมไว้อยู่แล้วครับขอเพียงแค่ขึ้นนำก่อนเท่านั้นเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะไปเล่นเกมรับความสดน่าจะเป็นรองเจ้าถิ่นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับปราสาทสายฟ้าก็พยายามบุกแต่ว่ามันเจาะตรงกลางไม่ค่อยเข้านะครับเน้นบอลด้านข้างซึ่งช่วงแรกเนี่ย บี ยู ยังมีเรี่ยวมีแรงตามได้สุดเลยนะครับบล็อกการ crossing ได้ทีเด็ดบอลเปิดของทางบุรีรัมย์เนี่ยก็เลยยังไม่แผลงฤทธิ์จากนั้นเนี่ยนะครับประตูลูกสองก็มาจากจังหวะที่ศุภชัย ใจเด็ดเนี่ยไม่ได้เห็นว่าข้างหลังมีวันเดอร์ลุยส์นะครับก็เลยไม่ได้เล่นบอลในจังหวะแรกพอเล่นจังหวะสองในบอลตกพื้นเจอวันเดอร์แซงหน้าเข้ามาก็เลยต้องเหนียวคอเบาๆนะครับซึ่งคุณสงกรานต์เนี่ยไม่ได้เห็นเหตุการณ์แต่ วี เอ อาร์ เป็นคุณชัยฤกษ์งามสมนะครับส่งสัญญาณทักท้วงมาพอไปดูจอก็เรียบร้อยนะครับชี้ไปที่จุดโทษวิลเลนโมต้ารับหน้าที่ในการซัดลูกนี้ไม่พลาดนะครับขยับไปรั้งรองดาวซันโวดูเหมือนจะถูกโฉลกกับการยิงบุรีรัมย์จริงๆนะครับสำหรับโมต้า แต่หลังจากนั้นครับบุรีรัมย์โหมบุกหนักแล้วบอลที่เปิดเข้าไปเนี่ยลูกโหม่งหรือว่าการสกัดของ บี ยู เนี่ยมีอาการนะครับเพราะสกัดไม่ขาดเก็บตกบอลสองตลอดก็เลยส่ายซ้ายทีขวาทีจนในที่สุดครับกิเยเม่บิโซลี่กดขึ้นโหม่งเต็มๆเลยจากการเปิดที่สุดสวยของศุภชัย ใจเด็ดนะครับนาทีที่สี่สิบสามกลับมาในช่วงสำคัญพอดีครับแล้วทำให้ครึ่งแรกเนี่ยบุรีรัมย์ไล่มาหนึ่งต่อสองการเดินเข้าห้องแต่งตัวศูนย์ต่อสองกับหนึ่งต่อสองแตกต่างกันมากนะครับส่วนในมุมคนนำของ บี ยู ก็ต้องหาโอกาสเล่นในแท็กติกของตัวเองเพื่อรักษาสกอร์แล้วก็หาโอกาสในการโต้กลับเพื่อยิงลูก สามหนึ่ง แต่ปรากฏว่าพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยบุรีรัมย์ก็พับสนามบุกต่อเนื่องเลยนะครับโมเมนตัมของเกมยังไม่เปลี่ยนแล้ว บี ยู เองดูจะช็อตครับจากการที่ออกบอลไปแล้วก็พลาดกันง่ายๆและไม่สามารถครอบครองบอลได้เลยนะครับจนในที่สุดจากลูกเตะมุมธีราทรก็เปิดเข้าไปให้กับกิเม่บิโซลี่กระโดดขึ้นโหม่งง่ายๆเลยนะครับการประกบตัวของแบงคอกนัดนี้ก็มีปัญหาอีกมีแผลตลอดเวลาเจอลูกเปิดด้านข้างของทางบุรีรัมย์และพอกลับเข้าสู่เกมเร็วเนี่ยนะครับตั้งแต่นาทีห้าสิบสองเจ้าบ้านก็ไม่ได้มองถึงการมีแค่แต้มเดียวแล้วนะครับและฟอร์มอันร้อนแรงของบิโซลี่ทำให้เขาเล่นห้านัดซัดไปสิบประตูมีลุ้นดาวซันโวเต็มตัวทั้งที่เพิ่งมาในเลขสองและก็เป็นนักเตะต่างชาติที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงแซงหน้าดิโอโก้หลุยส์ซานโตเอเย่นของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับจากนั้นเจ้าบ้านก็มาแซงนำจริงๆจากการเติมเกมขึ้นไปของเจฟสันทาบินัสนะครับแล้วก็หยอดเข้าไปกลางประตูศุภชัย ใจเด็ดเนี่ยขึ้นเน่งๆเลยครับหม่งกดลงพื้นบุรีรัมย์แซงนำจนได้ สามสอง ครับแล้วก็ปิดจ็อบด้วยการเฉือนชนะแบบสุดเดือดเลยยืดสถิติไม่แพ้แบงคอกในสิบสี่เกมหลังสุดที่เจอกันคีย์สำคัญของคู่นี้ในมุมผมเลยนะครับที่มองเห็นเนี่ยคือบุรีรัมย์ทุกคนมีความกระหายส่วนหนึ่งก็มาจากความผิดพลาดที่ตกรอบ เอฟ เอ คัพมาด้วยบวกกับการได้เล่นในบ้านสุดท้ายยังไงก็แพ้ไม่ได้ส่วนในแง่วิธีการผมว่าถ้า บี ยู ร่างกายสดกว่านี้เนี่ยปาปาสก็น่าจะเหนื่อยเพราะว่าเกมที่ยิงคู่แข่งก่อนหน้านี้หลายลูกมันวัดอะไรไม่ได้ครับพอเจอผู้เล่นคุณภาพใกล้เคียงกันเห็นชัดเลยว่าการโจมตีไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่พึ่งพาความสามารถของนักเตะมากกว่าซึ่งก็จูนกันติดค่อนข้างเร็วซึ่งแน่นอนว่ามันก็มาจากการฝึกซ้อมที่ปาปาสเนี่ยใส่เข้าไปให้แต่ในสถานการณ์จริงเนี่ยนะครับพื้นที่ด้านข้างมันเปิดจากการที่ บี ยู เนี่ยไม่กล้าเร่งเกมใส่เพราะกลัวว่าครึ่งหลังจะยุบเลยทำให้ท้ายครึ่งแรกเนี่ยปราสาทสายฟ้าได้ใจและเก็บตกบอลสองพับสนามเล่นเจาะตรงกลางไม่ได้ก็ไม่สนแล้วครับอาศัยการเปิดซึ่งเป็นจุดเด่นมีธีราทรที่จ่ายบอลวางบอลแม่นรวมถึงเจฟเฟอร์สันทาบินัสที่เด่นมากรับแข็งแรงรุกก็เติมไม่หยุดโดยเป็นการเปิดบอลทั้งหมดสามสิบสี่ครั้งเข้าเป้าได้ลุ้นถึงยี่สิบเอ็ดครั้งตลอดทั้งเกมนะครับจนนำไปสู่การยิงทั้งหมดยี่สิบครั้งและก็ได้มาทั้งสามประตูขณะที่อีกคนหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้จริงๆนะครับก็คือศุภชัยวิ่งหาพื้นที่ตลอดมีส่วนกับประตูแทบทุกจังหวะทั้งเปิดทั้งยิงก็โชคดีครับที่โค้ชทีมชาติเนี่ยเป็นอีชีเพราะวิธีการเล่นแบบนี้ของอาร์มเนี่ยเอาเป็นว่าส่งต่อไปถึงทีมชาติเนี่ยโค้ชก็ต่อยอดได้เลย ด้านทีมเยือนน่าเสียดายนะครับที่ต้องเสียรุ่งรัฐที่เจ็บไปนั่นแหละครับจุดเปลี่ยนเพราะว่าการมาของวันเดอร์เนี่ยไม่ได้ช่วยให้เกมดีขึ้นแถมยังเสียฟาวล์แบบไม่ควรจะเสียด้วยในหลายจังหวะคือมีดีช็อตเดียวไปเรียกฟาวล์จากทางศุภชัยได้และทำให้ทีมได้จุดโทษที่เหลือเนี่ยไม่เป็นชิ้นเป็นอันโดยเฉพาะแดนบนที่แบงคอกต้องการจะฝากบอลไปที่เขารวมถึงโมต้าและก็มามูดแต่ปรากฏว่ามีแค่จังหวะลุ้นครั้งเดียวนาทีห้าสิบห้าที่โมต้าได้แปรแต่ไปติดแนวรับของบุรีรัมย์จากนั้นเนี่ยต่อเกมกันไม่ได้เลยเมื่อครองบอลไม่ได้สวนไม่ได้เลยต้องเล่นแต่เกมรับซึ่งใช้พลังงานเยอะมากการเคลียร์บอลถึงยี่สิบแปดครั้งเนี่ยถือว่าเยอะสำหรับการเจอทีมในเกรดที่สูสีนะครับดังนั้นเมื่อ บี ยู เอาไม่อยู่บล็อกการเปิดเข้าไปไม่ได้สุดท้ายพอยุบก็ต้องโดนเพราะไม่มีช่วงที่ได้เปรียบเลยในครึ่งหลังเสียบอลง่ายตลอดอีกสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมนะครับก็คือผู้ตัดสินครับคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติเนี่ยเป่าทีมบ้านเกิดครั้งแรกในชีวิตได้แบบมีคุณภาพเด็ดขาดทุกจังหวะโดยเฉพาะจังหวะปล่อยเกมตอนปะทะกันนะครับมีฟาวล์ทั้งเกมแค่ยี่สิบสองครั้งถือว่าน้อยและก็ช็อตใหญ่ๆคือเอานักเตะอยู่ไม่มีใครกดดันเขาได้อันนี้ก็ขอชื่นชมไปถึงคุณชัยฤกษ์ด้วยนะครับที่นั่ง วี เอ อาร์ สำหรับการทักท้วงในจังหวะที่ บี ยู ได้จุดโทษจากการฟาวล์ของศุภชัยอันนี้ชัดเจนตามกติกาถ้ายึดมาตรฐานแบบนี้ได้เนี่ยรับรองเกมใหญ่สนุกบอลไทยพัฒนาผู้ตัดสินรุ่นน้องก็กล้าที่จะยึดเป็นแบบอย่างด้วยหลังเกมอาร์เธอร์ปาปาสนะครับบอกว่ามันเป็นเกมที่สุดยอดมากหลังจากที่โดนนำเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาแต่นักเตะทุกคนแสดงให้เห็นถึงความกระหายจิตใจที่เข้มแข็งและพร้อมจะกลับมาชนะให้ได้และตัวเขาเองเนี่ยก็มีความเชื่อในนักเตะของทีมทุกคนทำให้แฟนบอลเห็นว่าแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ว่าสถานการณ์ของทีมจะเป็นยังไงนักเตะก็มีความฟิตและสภาพจิตใจที่ดี ส่วนการได้คริสปิมกลับมาเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นนักเตะที่ทำงานหนักบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยลูคัสสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ไม่ใช่เพียงแค่เขาคนเดียวแต่ทุกคนทำเพื่อทีมตลอดและตอนนี้เนี่ยก็มั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนการแก้เกมเขาก็บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเกมค่อนข้างช้าเวลาไล่บอลเนี่ยทำได้ไม่สุดก็เลยบอกให้ทำงานให้หนักขึ้นในเวลาที่ไม่มีบอลเอามันกลับมายังไงและต้องกดดันคู่แข่งให้ได้ส่วนศุภชัยที่ทำทีมเสียจุดโทษก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นจังหวะไม่ดีของเขาแต่ก็กลับมาจ่ายแล้วก็ยิงประตูชัยได้อาร์มเป็นนักเตะที่ไม่เคยก้มหน้ากับปัญหาและพร้อมจะเงยหน้าสู้ตลอดเวลาขณะที่โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็บอกว่าไม่สามารถทำทีมได้แบบที่ซ้อมมาคือการพาบอลไปสู่พื้นที่แดนสุดท้ายตรงนี้เป็นเรื่องของสมาธิยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังไปบ้างมันเป็นเกมใหญ่ที่ต้องรักษาตำแหน่งการเล่นเกมรับการมาร์กตัวในพื้นที่สุดท้ายมันก็ส่งผลทั้งหมดกับวิธีการเล่นก็ทำให้เสียประตูลูกที่สามด้วยต้องปรับปรุงแก้ไข ในเกมต่อไปจะพยายามสู้เพื่อเส้นทางที่เหลืออยู่ส่วนรุ่งรัฐที่เจ็บก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะว่าขาดผู้เล่นตัวหลักที่มีผลต่อวิธีการเล่นในเกมสำคัญก็ทำให้เสียวินัยในเกมรับไปด้วยจนทำให้ไม่สามารถยืนระยะกับบุรีรัมย์ได้ส่วนเรื่องที่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นที่บุรีรัมย์เนี่ยส่งผู้เล่นต่างชาติเต็มพิกัดเลยนะครับในโควต้า สามบวกหนึ่งบวกสอง คือใน Thai League เนี่ยจะให้โควต้าคือต่างชาตินอกทวีปสามคนตัวเอเชียหนึ่งคนและก็ตัวอาเซียนเนี่ยเสริมได้ไม่จำกัดแต่ลงได้สามคนบุรีรัมย์นัดนี้นะครับก็จะมีบิโซลี่คิสปิมแล้วก็คาสิตเป็นตัวนอกทวีปส่วนเอเชียเนี่ยเป็นคิมเมียยอกอาเซียนนะครับมาสองคนคือดิออนคูลส์และก็เจฟสันทาบินัสแล้วก็มีเคนเนตดูกอลที่ลงเล่นเป็นโควต้านักเตะไทยเพราะเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียเอาจริงครับนี่มันคือกติกาก็ว่ากันไม่ได้เพราะทุกทีมเนี่ยก็มีสิทธิ์ทำแบบนี้เพียงแค่ไม่มีงบเท่าบุรีรัมย์หรือว่าหานักเตะไม่เก่งเหมือนบุรีรัมย์ก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพของนักเตะแต่ละคนทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ที่อยู่เนี่ยนะครับผสมกันได้อย่างลงตัวเอาจริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับแค่มันดีกว่าตัวที่ยกเลิกสัญญาไปในเลกแรกเท่านั้นคุณไปดูนะครับบุรีรัมย์เนี่ยถ้าตัวนักเตะต่างชาติดีทุกอย่างมันก็จบแต่ในคำว่าแค่นั้นเนี่ยมันคือเรื่องของการปรับตัวที่ตัวใหม่มาแล้วเนี่ยมันใช้งานได้เลยถ้าเกิดจะมองในแง่ของการพัฒนาบอลไทยเนี่ยมุมมองของอิสวะสิงห์ทองเจ้าของฉายากัตตูโซเมืองไทยที่โพสต์คอมเมนต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเลยนะครับบอกว่านักเตะไทยมีหน้าที่แค่วิ่งดีใจเป็นการเปรียบเปรยให้เห็นว่าโควต้าต่างชาติมันเยอะเกินไปตัวเขาเนี่ยนั่งดูการถ่ายทอดสดเห็นธีราทรแอสซิสต์ก็ยินดีเห็นศุภชัยมงประตูชัยก็ยินดีก็ยินดีกับบรรดาเหล่านักเตะทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเพื่อเป็นกำลังหลักในทีมชาติแต่คิดว่าถ้าเกิดลดโควต้าต่างชาติลงมาก็อาจจะเห็นพรรษากับสุพรรณเนี่ย battle กันในตำแหน่งเซนเตอร์อาจจะได้เห็นพีระดลกับปกเกล้าชิงเหลี่ยมปั้นเกมในแดนกลางและก็อาจจะเห็นศศลักษณ์กับพีรพัฒน์เติมเกมสู้กันทางฝั่งซ้ายสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ของทีมชาติไทยเรื่องนี้ก็เป็นนโยบายที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยกำลังจะปรับอยู่นะครับอย่างน้อยจะลดโควต้าอาเซียนให้เหลือแค่คนเดียวในการส่งลงสนามซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเปิดพื้นที่ให้กับนักเตะไทยได้มีโอกาสในการแสดงฝีเท้ามากยิ่งขึ้นแต่ในมุมนึงนะครับนักเตะบางคนเนี่ยก็เคยตัวพอรู้ว่าตัวเองได้ลงเล่นแน่ๆทัศนคติก็ไม่ดีก็เห็นว่าโอกาสเนี่ยเป็นของตายเลยไม่คิดจะพัฒนาฝีเท้าและก็ไม่เปลี่ยน mindset ในการเล่นอันนี้ก็อยู่ที่ว่าผู้บริหารเนี่ยมีความใส่ใจและอยู่กับทีมแบบจริงจังหรือเปล่าซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าใครจะว่าคุณเนวินยังไงหรือว่าแต่เชียงรายที่ว่าคุณฮั่นเนี่ยแต่ทุกวันเขาอยู่สนามฝึกซ้อมเขาเห็นนะครับว่านักเตะเป็นยังไงและเมื่อเจ้าของทีมไปนั่งเฝ้าอย่างนั้นคุณคิดว่าคนที่รับเงินเดือนอยู่เนี่ยเขาจะกล้าอู้หรือเปล่าเขาก็ต้องเต็มที่และเมื่อเต็มที่มันก็ได้ประโยชน์กับการพัฒนาในองค์รวมของทีมถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะมีต่างชาติมาเยอะก็ตามแต่ส่วนหนึ่งต่างชาติของบุรีรัมย์ก็มายกระดับการพัฒนาในการฝึกซ้อมให้นักเตะไทยหลายคนก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติด้วยก็เป็นว่าผลประโยชน์มันก็ลงตัวทั้งสองฝ่ายอยู่ที่ว่าใครจะมองมุมไหนซะมากกว่านะครับ ไปต่อที่คู่สุดท้ายอุทัยธานีเจอกับชลบุรีคนดู สองพันห้าร้อยสิบห้า คนนะครับเสร็จตัวจริงของทั้งสองทีมอุทัยธานีมา สามสี่สาม ครับโดยผู้เล่นก็ยึดโครงชุดเดิมเลยแทบไม่ต้องอธิบายส่วนทางชลบุรีมา สี่สี่สอง นะครับนัดนี้ก็พร้อมจะเปิดแลกและก็หวังจะบุกมาเก็บสามคะแนนเหมือนกันโดยคู่หน้าเนี่ยใส่ทางแฮร์ริสันไคออนและก็วิลเลียนลีล่ายืนค้ำแดนบนไปเลยส่วนต่างชาติอีกคนนึงกลายเป็นอามาดูออตตาร่าเบียดทางมูโรเฟตัสหลุดไปไม่มีชื่อและโควต้าเอเชียก็จะเป็นอีชันดงสถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยอุทัยอันดับสิบสามนะครับมียี่สิบแต้มขณะที่ชลบุรีเนี่ยอยู่อันดับสิบก็มียี่สิบคะแนนเหมือนกันดังนั้นหลังจากนี้ทั้งสองทีมก็ยังไม่ปลอดภัยกับสถานการณ์ที่จะลุ้นหนีตกชั้นนะครับคู่นี้เนี่ยครึ่งแรกโอกาสมันก็มีพอๆกันแหละครับแต่ทางอุทัยเนี่ยดูจะครอบครองบอลได้ดีกว่า แต่จบสกอร์ไม่ลงนะครับยังศูนย์ต่อศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมาสนุกในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายครับเพราะว่าเจ้าบ้านขึ้นนำจนได้จากการยิงของจิโรนฮามัดนะครับหลบสามผู้เล่นของชลบุรีแล้วก็ยิงเข้าเสาไกลแบบนิ่มๆครับ หนึ่งศูนย์ เกมเข้าทางของพวกเขาบ้างหลังจากที่เจอทีมในกลุ่มที่ควรจะเอาชนะได้เนี่ยส่วนใหญ่อุทัยเนี่ยก็มักจะตกเป็นรองหรือบางครั้งขึ้นนำแล้วก็อยู่ในเกมอึดอัดโดนแบ่งแต้มตลอดแต่ปรากฏว่าพอลูกสองไม่มาครับท้ายเกมพวกเขาก็โดนจนได้จากการที่ลีล่าเนี่ยหลุดเข้าไปยิงบูมแคบทำให้เจ้าตัวเนี่ยนำดาวซันโวร่วมกับบูกุนยองของพีทีประจวบที่สิบสามประตูและกลายเป็นว่าอุทัยก็ไม่ชนะในบ้านอีกแล้วนะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งช้างป่าห้วยขาแข้งไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดต่อกันส่วนชลบุรีหยุดสถิติแพ้ในเกมเยือนต่อเนื่องที่ยาวนานถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าวันลงได้นะครับหลังจากที่ไปมีแต้มจากอุทัยก่อนจะกลับบ้านมาเจองานหนักรับมือกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงในวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมนี้ เอาจริงๆนะครับเป็นอีกเกมที่น่าเสียดายของเจ้าบ้านอีกครั้งหนึ่งหรือว่าใช้คำว่าอีกแล้วดีกว่านะครับเหนือกว่าทุกอย่างแล้วก็เจาะเข้าไปในเขตโทษของชลบุรีได้เยอะกว่าเห็นเห็นเลย สามสิบแปดต่อสิบห้า ครั้งแล้วก็สร้างโอกาสยิงที่เหนือกว่า ยี่สิบสี่ต่อเก้า ครั้งแต่ปัญหาเดิมที่มิเคลสตาเร่กุนซืออุทัยยังแก้ไม่ได้คือเรื่องความเฉียบคมเพราะยิงเข้ากรอบกลายเป็นสูสีครับอุทัยยิงหกชลบุรียิงสี่จากโอกาสที่เยอะกว่าเกือบ สามสี่ เท่าเมื่อไม่ได้ลูกสองใช้โอกาสเปลืองเกมก็ไม่ขาดทีมเยือนก็พร้อมจะกลับมาซึ่งดันมาเจอการสกัดบอลไปเข้าทางของลีราซึ่งกำลังมั่นใจด้วยยิงเสาแรกบุญเกียรติก็ดันปิดมุมไม่มิดอีกพลาดไม่กี่ทีในเวทีลีกสูงสุดก็ชี้ขาดเกมได้เลยครับสรุปตารางคะแนนนะครับหลังผ่านยี่สิบนัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนำเป็นจ่าฝูงโดยคะแนนทิ้งห่างอันดับสองอย่างการท่าเรือเป็นห้าแต้มแล้วส่วนแบงคอกเนี่ยนะครับโดนทิ้งเป็นหกคะแนนแต่ยังมีเกมตกค้างกับทางลำพูนอีกหนึ่งนัดนะครับถ้าเกิดเก็บสามคะแนนได้เนี่ยพวกเขาก็จะกลับมาตามเหลือสามแต้มสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ก็ยังสนุกอยู่แต่ถ้าเกิดแต้มเท่ากันเนี่ยบุรีรัมย์ก็ยังได้เปรียบเพราะว่า head to head ดีกว่าแข้งเทพชนะทั้งไปทั้งกลับ ส่วนเมืองทองนะครับชนะประจวบก็มีเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนดูจะอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถมองขึ้นไปลุ้น top five ได้และถ้าเกิดว่าฟอร์มสะดุดเกมสองเกมก็อาจจะกลับมาลุ้นหนีตกชั้นอีกครั้งก็เป็นได้ตอนนี้นะครับอะไรๆมันก็ไม่ชัวร์ขณะที่ประจวบการแพ้เมืองทองก็ทำให้การลุ้นหนีจาก red zone ของพวกเขาเนี่ยเริ่มจะยากขึ้นไปอีกเพราะว่าระยะห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยมันเพิ่มเป็นห้าแต้มแต่ว่าเกมสองเกมละครับถ้าเกิดว่ามีข้างบนสะดุดและข้างล่างสามารถเอาชนะติดต่อกันได้มันก็เปลี่ยนแปลงอันดับได้ในทุกสัปดาห์
ก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวคงจะต้องแข่งขันกันในฟุตบอลถ้วยด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาสำคัญก็คือพอจบฟุตบอลถ้วยเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติผมว่าจัดตารางคะแนนตอนนี้นะครับมันคิดอะไรได้อีกหลายอย่างกับการปรับแก้สถานการณ์ของบรรดาทีมทั้งสี่ทีมที่มีอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์หรือว่าตั้งแต่อันดับห้าลงมานะครับที่อาจจะต้องขับเคี่ยวในเรื่องของทีมตกชั้นที่ยังเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนฟุตบอลไทยฤดูกาลนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับมันมีช่วงเวลาหยุดพักทีมชาติให้ได้มีการแก้ไขสถานการณ์กันเยอะมากประมาณสัก สองสาม รอบแต่ละรอบเนี่ยก็มีเวลาขั้นต่ำกันเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งได้ด้วยนะครับแต่ว่าในรอบนี้อาจจะสั้นหน่อยฉะนั้นบางทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะกลับมาในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ